สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำค่าไตดีขึ้นไวมาก ถ้าคุณทำ5อย่างนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ หลายคนไปตรวจสุขภาพประจำปีมานะครับ และพบว่าค่าการทำงานของไตแย่ลงนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าสาเหตุส่วนใหญ่ครับเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรานั่นเองนะครับ จึงส่งผลทำให้ค่าไตของเราเนี่ยแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆครับ ดังนั้นนะครับใครที่คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากเพิ่มค่าไตอย่างไรนะครับ ในคลิปนี้หมอหมีก็เลยจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มค่าไตแบบง่ายๆครับ5ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ สามารถนำไปทำกันได้ทุกคนเลย รับรองว่าทำไปนะครับเดือน 2 เดือน 3 เดือนไปเจาะเลือดซ้ำอีกทีหนึ่งเนี่ยค่าไตดีขึ้นแน่นอนนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างครับ ข้อที่ 1 ลดการใช้เครื่องปรุงนะครับ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องปรุงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาซีอิ๊วซอสมะเขือเทศ ซอสพริกอะไรต่างๆ เหล่านี้ครับ มีส่วนประกอบของเกลือโซเดียมสูงเลยนะครับ ถ้าเราเติมเข้าไปมากๆเนี่ยรับรองว่าไตทำงานหนักมากๆเลยนะครับ เพราะว่าไตมีหน้าที่ในการปรับสมดุลน้ำสมดุลเกลือในร่างกายครับ การที่เรารับประทานเกลือโซเดียมเข้าไปเยอะๆเนี่ยนะครับ ไตก็จะทำงานหนักมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จึงส่งผลทำให้เสื่อมไวกว่าคนอื่นนั่นเองครับ ดังนั้นแนะนำครับว่าให้หลีกเลี่ยงอาหารที่เค็มจัดๆนะครับ หรือว่าอาหารอะไรก็ตามที่ใช้เครื่องปรุงเยอะๆ แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงเลยครับ เวลารับประทานอาหารรับประทานให้จืดมากขึ้นนะครับ เวลาเราจะจิ้มซอสอะไรต่างๆ เหล่านี้จิ้มแต่น้อย ไม่ได้ห้ามจิ้มเลยนะครับ ก็อาจจะสามารถจิ้มได้แต่จิ้มน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าการที่เราจิ้มเยอะๆเนี่ยเกลือก็จะเข้าสู่ร่างกายเราเยอะเหมือนกันครับ ลองนำไปทำกันดูครับ รับรองว่าค่าไตจะดีขึ้นครับ ข้อที่ 2 ดื่มน้ำให้เพียงพอครับ ข้อนี้ก็สำคัญมากๆ และเป็นสาเหตุสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้ค่าไตของเราแย่ลงได้ หลายคนนะครับทำงานทั้งวันไม่มีเวลาในการดื่มน้ำทำให้ร่างกายได้รับน้ำน้อยจนเกินไปนะครับ พอร่างกายได้รับน้ำน้อยเนี่ยนะครับไตก็จะขาดน้ำเพราะไตขาดน้ำค่าไตขึ้นกระฉูดแน่นอนนะครับ ดังนั้นแนะนำครับว่าควรที่จะดื่มน้ำให้เพียงพอครับ อย่างน้อยให้ได้ 2 ลิตรต่อวันนะครับ หรือว่าประมาณ 7-8 แก้ว วิธีง่ายๆของหมอนะครับก็คือจะใช้รับประทานของขวดใหญ่ๆเนี่ยนะครับน้ำขวดใหญ่ก็จะประมาณลิตรครึ่งนะครับ ดังนั้นเวลากินก็คือให้กินขวดครึ่งนั่นเอง ร่างกายของเราก็จะได้รับน้ำ2ลิตรขึ้นไปนะครับ แต่สำหรับเมืองไทยเนี่ยนะครับอาจจะร้อนมากครับ บางทีร่างกายของเราเนี่ยเสียน้ำไปกับเหงื่อนะครับ ดังนั้นการที่ดื่มน้ำ2ลิตรก็อาจจะไม่เพียงพอครับ อาจจะต้องสังเกตสีน้ำปัสสาวะของเรานะครับ ถ้าเราปัสสาวะออกมาแล้วสีน้ำปัสสาวะของเราเหลืองเข้มแบบนี้นะครับ แสดงว่าร่างกายของเราอาจจะยังดื่มน้ำไม่เพียงพอครับ ควรที่จะดื่มน้ำเพิ่มเติมเข้าไปครับ แล้วก็สังเกตนะครับ ถ้าสีปัสสาวะของเราเหลืองอ่อนๆแบบนี้ แสดงว่าร่างกายของเราได้รับน้ำเพียงพอแล้วนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคไตเสื่อมระยะท้ายๆหรือเป็นโรคหัวใจนะครับ แนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์ประจำตัวของเราก่อนว่า ดื่มน้ำได้เท่าไหร่นะครับอาจจะไม่ต้องดื่มถึง2ลิตรก็ได้นะครับแต่สำหรับคนที่แข็งแรงดีไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายสามารถดื่มได้ตามที่หมอหมีแนะนำเลยครับข้อที่3ออกกำลังกายแต่พอดีนะครับข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับการที่เราออกกำลังกายหนักจนเกินไปแบบนี้อาจจะส่งผลต่อไตของเราได้ครับการที่เราออกกำลังกายหนักๆนะครับหักโหมมากๆในบริเวณที่ร้อนจัดๆหรือว่าในบริเวณที่อากาศไม่ถ่ายเทอาจจะทำให้กล้ามเนื้อของเราสลายครับพอกล้ามเนื้อสลายจะส่งผลทำให้ไตของเราเสื่อมไตของเราวายได้เลยทีเดียวนะครับดังนั้นควรออกกำลังกายแต่พอดีนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่ออกเลยไม่ออกเลยก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับหากอยากเพิ่มค่าการทำงานของไตเนี่ยแนะนำว่าให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับอย่างน้อยวันละ30นาทีต่อวันนะครับแล้วก็ประมาณ5วันต่อสัปดาห์รับรองเลยว่าค่าไตของคุณจะดีขึ้นดีขึ้นนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่หักโหมจนเกินไปครับข้อที่4หลีกเลี่ยงการใช้ยาแก้ปวดบ่อยๆนะครับสาเหตุสำคัญที่ทำให้ไตเสื่อมไตวายเกิดจากการที่เรารับประทานยาแก้ปวดติดต่อกันเป็นเวลานานๆครับโดยเฉพาะยาแก้ปวดในกลุ่ม NSAID ครับไม่ว่าจะเป็นไอบูโปรเฟนไดโคฟีแนกนะครับยาเหล่านี้เป็นยาในกลุ่ม NSAID ครับซึ่งมีฤทธิ์ต่อไตของเรานะครับการที่เรารับประทานมากๆมากๆมากๆติดต่อกันนานๆเนี่ยจะส่งผลทำให้ไตวายไตเสื่อมได้เลยทีเดียวนะครับดังนั้นแนะนำครับว่าถ้าใครมีอาการปวดเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นปวดข้อปวดเข่าปวดศีรษะอะไรแบบนี้นะครับซื้อยามารับประทานได้พวก NSAID ทานได้ไม่ได้ห้ามนะครับไม่ได้อันตรายมากขนาดนั้นแต่ถ้าเรารับประทานไปแล้วประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แล้วอาการไม่ดีขึ้นแนะนำว่าให้มาพบแพทย์ก่อนนะครับเพราะว่าการรักษาอาการปวดไม่จำเป็นว่าจะต้องรับประทานยาแก้ปวดอย่างเดียวนะครับยังมีการรักษาทางเลือกอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นการฝังเข็มนะครับการกายภาพการใช้อัลตราซาวด์นะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นการช่วยคลายกล้ามเนื้อคลายปวดของเราได้เหมือนกันดังนั้นแนะนำครับว่ารับประทานยาแก้ปวดอย่างเหมาะสมนะครับก็จะช่วยให้ค่าไตของคุณดีขึ้นครับข้อที่5นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับข้อนี้เนี่ยนะครับจะช่วยให้ค่าไตของเราดีขึ้นมากๆเลยครับการที่เราได้นอนหลับสนิทนะครับร่างกายจะมีการหลั่งฮอร์โมนออกมาครับไม่ว่าจะเป็น growth hormone เอนโดฟินฮอร์โมนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเราจากการที่เราใช้งานร่างกายของเราแบบล้าทั้งวันนะครับถ้าเราไม่พักผ่อนให้เพียงพอร่างกายก็จะสะสมนะครับความล้าความเหนื่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ก็จะส่งผลต่อไตของเราทำให้ค่าไตของเราแย่ลงได้ครับดังนั้นแนะนำเลยครับว่าควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแต่ละวันให้ได้อย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงขึ้นไปครับก็จะทำให้ค่าไตดีขึ้นลองนำไปทำกันดูครับและนี่คือ 5 เคล็ดลับนะครับทำทุกวันรับรองเลยครับว่าค่าไตจะดีขึ้นไวมากๆเลยนะครับเดี๋ยวหมอหมีสรุปไว้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่ 1 ลดการใช้เครื่องปรุงครับหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารเค็มจัดครับข้อที่2ครับดื่มน้ำให้เพียงพอให้ได้อย่างน้อย2ลิตรต่อวันนะครับข้อที่3ออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วก็ออกกำลังกายแต่พอดีไม่มากจนเกินไปนะครับข้อที่4หลีกเลี่ยงการใช้ยาแก้ปวดบ่อยๆและข้อที่5พักผ่อนให้เพียงพอนะครับแนะนำเลยครับสำหรับใครที่ตรวจสุขภาพมาแล้วค่าไตไม่ดีค่าไตแย่นะครับลองนำ5ข้อนี้ไปปฏิบัติกันดูครับ รับรองเลยว่าตรวจเลือดครั้งต่อไปค่าไตดีขึ้นไวมากๆเลยนะครับ อย่าลืมนำไปทำกันดูครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ ตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลย แล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย ข่าวดีตอนนี้ช่องหมอหมีเม้าท์มอยมีให้สมัครสมาชิกหรือ Membership แล้วนะครับ สมาชิกจะได้รับไอคอนต่อท้ายชื่อเวลาคอมเมนต์ และได้สติกเกอร์หมอหมีสวยๆ เอาไว้ใช้คอมเมนต์อีกด้วยครับ ค่าสมาชิก 50 บาทต่อเดือน ใครอยากสนับสนุนช่องหมอหมีเม้าท์มอยสามารถกดสมัครกันได้เลยครับ